มิสเตอร์บอลงวดวันที่สองพฤษภาคม ให้เลขชุดสามตัว ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม เลขชุดสองตัวให้วิ่งเด่นสาม ชุดสองตัว แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ ในงวดวันที่สิบหกเมษายน เลขชุดสองตัว ศูนย์ หก เข้าสองตัวบน เด็กเซียนให้เลขงวดวันที่สองพฤษภาคม ให้เลขเด่น สี่ หก สาม เก้า แปด จัดเป็นเลขชุดสองตัวสามตัว สยามลอตเตอรี่งวดวันที่สองพฤษภาคม ให้เลขเด่น สอง สาม สี่ หก เลขชุดสองตัว สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม สี่ สาม แปด สาม เก้า สี่ ศูนย์ สี่ ห้า สี่ แปด สี่ เก้า หก ศูนย์ หก สี่ หก แปด หก เก้า ในงวดวันที่สิบหกเมษายน เลขชุดสองตัว หนึ่ง เจ็ด เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวล่าง เจ็ด หนึ่ง